สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ประภาสองแปดเก้านะคะนำผ้าไหมสุรินทร์สวยๆมาพบกับทุกท่านอีกแล้วนะคะช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะรักษาสุขภาพด้วยนะคะ สนใจผ้าไหมนะคะแอดไลน์เบอร์นี้นะคะศูนย์ หก สี่ สาม หก สอง หก เก้า เก้า เก้านะคะ รับไว้ไปดูแลนะคะมาชมผ้าผืนแรกค่ะเป็นผ้าสามตะโกนะคะ สามตะโกเหยียบเหาะค่ะ สามตะโกเหยียบเหาะ ทอด้วยไหมบ้านค่ะ สามตะโกเหยียบเหาะทอด้วยไหมบ้านนะคะผ้าเชิงช้างนะคะ ลายนาคีเชิงช้างค่ะเชิงช้างบนล่างด้วยนะคะ เป็นสามตะโกเหยียบเหาะนะคะสามตะโกเหยียบเหาะแบบนี้ ผ้าเชิงช้างนะคะและเป็นผ้าเชิงล่างเชิงเดียวนะคะเพราะช้าง บนล่างเลยนะคะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะผืนละ สองพันห้าร้อย บาทค่ะ เป็นผ้ามีหน้านางด้วยนะคะ สามตะโก เหยียบเหาะมีหน้านางนะคะผ้าเชิงช้างค่ะ ทอด้วยไหมบ้านด้วยนะคะ สามตะโกเหยียบเหาะ มีหน้านางนะคะ ผืนต่อไปค่ะ มาสองผืนนะคะ สามตะโกเหยียบเหาะนะคะ มีหน้านางเชิงช้างทอด้วยไหมบ้านนะคะ มีหน้านางแบบนี้นะคะทอด้วยไหมบ้านค่ะ ลายนาคีนะคะ สวยๆค่ะ สามตะโกเหยียบเหาะ ทอด้วยไหมบ้านนะคะ สนใจทักมาค่ะผืนละ สองพัน ห้าร้อย บาทนะคะ ผ้าชุดนี้มีหน้านางนะคะเป็นสามตะโกเหยียบเหาะค่ะ ช่วงนี้ต้องทำใจนิดนึงค่ะ คนขายทำใจด้วย มากมากเลยนะคะ แล้วก็ต้องขออภัย ทุกท่านด้วยค่ะ ปีที่แล้วนะคะ บ้านตรงข้าม ปลูกบ้านใหม่เลยนะคะ ปีนี้นะคะ ญาติบ้านข้างๆ ต่อเติมหรือปรับปรุงบ้านนะคะ ผืนนี้นะคะ สามตะกอทอสอดไหมคั่วผางกระรอกค่ะ เป็นสามตะกอทอสอดไหมควบหางกระรอกแบบนี้ ลายแบบนี้นะคะ สามตะกอทอสอดไหมควบหางกระรอกนะคะ สนใจทักมาค่ะ ผืนละ สามพัน บาทค่ะ ผืนละ สามพัน บาท ช่วงนี้กำลังฮิตค่ะ สามตะกอทอสอดไหมควบหางกระรอกนะคะ ราคาเกือบเท่านะคะ บางผืนเท่ากันกับผ้าห้าตะกอทอยกดอกเลยนะคะ ผืนต่อไปค่ะ สามตะกอนะคะ ทอสอดไหมควบหางกระรอกนะคะ ลายน้ำไหลแบบนี้ค่ะ ด้านนี้นะคะแบบนี้ เป็นผ้าเชิงล่างเชิงเดียวค่ะ ด้านนี้เป็นแบบนี้นะคะ ลายน้ำไหลค่ะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ผืนละ สามพันหนึ่งร้อย บาทค่ะ ราคานี้ อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ เย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรี เป็นสามตะกอทอสอดไหมควบนะคะ อีกผืนหนึ่ง ผืนต่อไปค่ะ สามตะกอทอสอดไหมคั่วผางกระรอกนะคะ ผืนนี้ทอด้วยไหมบ้านค่ะ ผืนนี้ทอด้วยไหมบ้านนะคะ ร้อยดาวค่ะ ทอด้วยไหมบ้านนะคะผืนนี้ เนื้อไหมบ้านไม่เท่ากันนะคะ เวลาย้อมนะคะ บางช่วงก็ใหญ่บางช่วงก็เล็กนะคะ แต่เสน่ห์ไหมบ้านก็อยู่ตรงนี้แหละค่ะ สามตะกอทอสอดไหมคั่วผางกระรอกทอด้วยไหมบ้านนะคะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ สามพันหนึ่งร้อย บาทค่ะ ผืนละ สามพันหนึ่งร้อย บาท ราคานี้เย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ผืนนี้ยังไม่ได้เย็บริมนะคะ ลุยไปเยอะ เป็นผ้าฝากมา ช่วยขายนะคะ ผืนต่อไปค่ะ บางผืนก็ มีการฝากมานะคะ บางผืนก็เป็นของตัวเองของญาติญาตินะคะ ผืนต่อไปค่ะ ผ้าทอยกดอกลาย ลีลาวดีนะคะ ลายดอกรักราชกัญญาค่ะ สีธรรมชาตินะคะ สมปักปูมชายครุยสีธรรมชาตินะคะ ลาย ลีลาวดีค่ะ ยกดอกลายลีลาวดีนะคะ ผ้าลายดอกรักราชกัญญาค่ะ ผืนนี้สวย ผ้าทอยกดอกลายลีลาวดีนะคะ สมปักปูมชายครุยสีธรรมชาติ ลายดอกรักราชกัญญาค่ะ สนใจทักมานะคะ ผืนละ สี่พันแปดร้อย บาทค่ะ ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ผืนนี้อาบน้ำยาเรียบร้อยแล้วค่ะ สนใจทักมานะคะ ลายดอกรักราชกัญญา ผืนต่อไปค่ะ ผ้าคลุมไหล่นะคะ ทอยกดอกลายลีลาวดีค่ะ สีธรรมชาตินะคะ สีเขียวแบบนี้ค่ะ สีแบบนี้นะคะ จะมองว่าเป็นเขียวตองก็ได้นะ เดาสีไม่ถูก เขียวตองหรือว่าเหลืองไพรนะคะ ตองน่าจะเขียวกว่านี้นะคะ สนใจทักมาค่ะ ผืนนี้ ผืนละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะ ผืนนี้อาบน้ำยาแล้วนะคะ ทอยกดอกลายลีลาวดีนะคะ สีธรรมชาติชายครุยค่ะ นี่ค่ะ ชายผ้าสวยๆนะคะ ผืนละ หนึ่งพันแปดร้อย บาท ผืนต่อไปค่ะ เป็นผ้าทอยกดอกลายลีลาวดีนะคะ มีชายครุยอีกผืนหนึ่ง สนใจทักมาค่ะ ยกแบบไวๆนะคะ เป็นผ้าคลุมไหล่นะคะ ผืนต่อไปค่ะ วันนี้นำผ้าสีธรรมชาติมาให้ชมหลายผืนนะคะ เป็นสามตะโกค่ะ สมปักปูมชายครุยนะคะ สีธรรมชาติค่ะ ผ้าแบบนี้ โฮลดงมันนะคะ ผืนนี้โฮลดงมันค่ะ ผืนนี้อาบน้ำยาแล้ว นุ่มมากค่ะ อาบน้ำยาแล้วนุ่มมาก สามตะโกนะคะ สีธรรมชาตินะคะ สมปักปูมชายครุยค่ะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ผืนละ สองพันเก้าร้อย บาทค่ะ ผืนละ สองพันเก้าร้อย บาท ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรี ผืนนี้อาบน้ำยาแล้วนะคะ อาบน้ำยาแล้วต้องระวังนิดนึงค่ะ พื้นต่อไปค่ะ สามตะกอนะคะ สมบัติปูมชายครุยสีธรรมชาติค่ะ เครือริ้วนะคะแบบนี้ เครือแบบนี้นะคะ เป็นโฮลค่ะ โทด้วยไหมบ้านด้วยนะคะ ตัวนี้เนื้อหนาค่ะ อาบน้ำยาแล้วสวย โฮลแบบนี้นะคะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ สองพันเก้าร้อย บาทค่ะ ราคาอยากขายค่ะ ผืนนี้ราคาอยากขายนะคะ นี่ค่ะ เป็นโฮลนะคะ ผืนต่อไปค่ะ ผืนนี้ห้าตะกอทอยกดอกลายลูกแก้วค่ะ มีชายครุยนะคะ เป็น ลายดอกรักราชกัญญานะคะ สีธรรมชาติค่ะ แบบนี้นะคะ ดอกรักราชกัญญาแบบนี้นะคะ สีธรรมชาตินะคะห้าตะโกโทยกดอก มีชายครุยสีธรรมชาติค่ะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ผืนละ สามพันห้าร้อย บาทค่ะ ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ผืนนี้อยากให้รับไปดูแลนะคะ สนใจทักมาค่ะ ผืนต่อไปค่ะ ดอกรักราชกัญญาอีกผืนนะคะ ห้าตะโกโทยกดอก ลายลูกแก้วนะคะ มีชายครุยสีธรรมชาตินะคะ ดอกรักราชกัญญาอีกผืนหนึ่ง ผ้าสองผืนนี้เป็นผ้าที่ส่งเข้าประกวดนะคะ ตอนทำนะคะ ส่งเข้าประกวด ประกวดลายผ้าลายดอกรักราชกัญญานะคะ ร้านเรา ติดเข้ารอบ คัดเลือกหนึ่งผืนนะคะ เข้ารอบระดับภาคนะคะ แต่ผืนนั้นไม่อยู่แล้ว อยู่แต่ผืนนี้สองผืนนะคะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะผืนละ สามพันห้าร้อย บาทค่ะ ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ราคาอยากขายค่ะ ผืนนี้ราคาอยากขาย ท่านใดสนใจทักมานะคะ สนใจผ้าไหมสุรินทร์สวยๆนะคะ แอดไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้นะคะ จองผ้าไหมสวยๆก่อนใครค่ะ ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปก่อนใครจองผ้าก่อนใครด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ